โลกเฮามันกะเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง คนเฮามันมองบ่คือกันนั่นล่ะครับ แค่มองกันคนละมุม บ่มีไผผิด บ่มีผู้ใดถูก รถที่เฮามัก รถที่เฮาชอบ ยังมีคนมาซื้อมากมาย คนที่เฮาบ่พอใจ ยังมีอีกหลายคนที่ชื่นชมเขา ร้านอาหารที่เขาบอกว่าบ่อร่อย มีคนคอยต่อคิวกันหลายก็มี กระเป๋าที่เฮาบอกว่าแพงขนาดนี้ มีเงินอย่างเดียวซื้อบ่ได้ ต้องโง่พร้อม คนมากมายยังสั่งจองข้ามปี บ่มีอิหยังดอกครับ ที่บ่ถูกใจเฮา มันมีคนอื่นที่ชอบคือกัน มันสวนทางกันนะพี่น้อง จำไว้เลยครับว่าโลกนี้บ่ได้มีแค่เฮา แล้วก็เฮาบ่ได้อยู่โลกนี้เพียงลำพัง โลกนี้มีคนอีกมากมาย มีคนอีกหลาย แล้วก็มีหลายความคิด มีหลายคนที่คิดเหมือนเฮา แล้วก็มีหลายคนที่คิดต่างจากเฮา ในขณะที่เฮานั่งเกลียดคนนั้นคนนี้อยู่ มันก็มีคนเกลียดเฮาคือกันล่ะครับ มันก็มีคนบ่ชอบขี้หน้าเฮาคือกัน อย่าเอาความรู้สึกของเฮาไปตัดสินผู้ใด แล้วอย่าไปคิดว่าผู้ใดจะคิดแบบเดียวกับเฮาตลอดเวลา ต่างคนต่างความคิดครับผม หกบวกสามเท่ากับเก้า แต่ห้าบวกสี่ก็ได้ผลลัพธ์ซ้ำกัน สิ่งที่เฮาคิดอาจบ่ใช่ทางเดียว ควรเคารพในความคิด ควรเคารพในความเห็นต่างของผู้อื่นนำนะครับ จะเป็นการดี